โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ย มันวิ่งมาจากตอนไหนนะ ก็ผ่านมาไม่เห็นเลยทำไมมันอยู่ตรงไหนกัน ฮะ วิ่งตามกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอาเอาเอา ไหนเนี่ยล่นไปแล้วมั้งทุ่งลูกชิ้นนะ ก็ก็ นะ อ่ะมืดแล้ว บายเอ้ย ไอ้บาย อืม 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 มันจะพอไหมล่ะเนี่ยฮะ ฮะ หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว อ่ะหมดแล้ว อ่ะไม่เจอแล้วหมดลูกลูกหมดแล้ว มันหมดแล้วแดงเอ้ย หมดแล้วหมดแล้วมืดแล้วแม่ไปบ้านแล้ว อือ หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดเกลี้ยง โอ้อ้าวเรือเอิกแล้วยังจะ ฮะ ขึ้นไปห้าบนข้าวได้ใบไปไหน หืมไอ้ใบไปไหน มืดแล้วเนี่ย เฮ้ยมากินอะไรกันมากินมะนาว เออมากินไอ้ทอนกัน โอ้ตามมาอีก ไอ้ดำมึงจะมาทำไม ไอ้ดำ ดูดูด่างวิ่งไปรับลูก เร็วลูกเดินรถชนมังนี้ มังนี้ ไอ้ดำ